สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทุเรียนยิ้มก็จะพามาอัปเดตแผลของสวนคุณพี่สุนีที่อำเภอแกลงที่เราได้มาทำแผลไว้เมื่อวันที่สามมีนาที่ผ่านมานะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะว่า Clearphos ของทุเรียนยิ้มจะตอบโจทย์จริงๆหรือเปล่า ตามมาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแรกที่เราฝังเข็มแล้วต้นนี้ก็คืออาการหนักค่อนข้างเยอะ แต่ว่าวันนี้เรามาดูนะคะ ผ่านไปสิบวันพอดีค่ะ แผลเริ่มแห้งแล้วไม่ลามแล้วนะคะ ไม่ลามแล้วค่ะ ส่วนรอยสับๆนี่เป็นของเจ้าของสวนที่ทำไว้นะคะ เราไปดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราทำการฝังเข็มด้วย Clearphos นะคะ จะสังเกตได้เลยค่ะว่าใบเนี่ยเข้มขึ้นแล้วก็ดูตั้งดูสดชื่นขึ้นนะคะ แผลนี้นะคะจะสังเกตได้เลยค่ะว่าแห้งหยุดลุกลามแล้วนะคะ ระหว่างที่เราเดินดูสวนนะคะ เราจะได้ยินเสียงบางอย่างที่เราเป็นชาวสวนทุเรียนเราไม่อยากได้ยินเลยนะคะ นั่นก็คือเสียงเลื่อยต้นไม้ค่ะ ต้นทุเรียนบางต้นที่เราเข้ามารักษาไม่ทันตายก่อนที่เราจะเข้ามานะคะ ชาวสวนคนไหนก็ไม่ได้อยากได้ยินเลยนะคะ อันนี้ก็ แผลแห้งดีแล้วนะคะ สิบวันค่ะสิบวันพอดีจริงๆอ่ะทางเจ้าของสวนแจ้งไปกับเราตั้งแต่เมื่อประมาณ ห้าหกวันก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันแห้ง แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาก็ครบสิบวันพอดีก็จะได้เห็นได้เลยว่าทุกอย่างดูจบเลยค่ะ Clearphos ตอบโจทย์จริงๆค่ะ ระหว่างที่เราเดินเข้ามาดูผลจากการให้เรามาฝังเข็มที่แปลงนี้นะคะ ก็จะมีเสียงนิดนึงอย่าเพิ่งรำคาญกันนะ มาดูต้นนี้เลยค่ะ จะสังเกตภายนอกนะคะ ต้นนี้เริ่มมีการแตกใบอ่อน ก็เริ่มเพฉลาดแล้วนะคะ เรามาดูรอยแผลที่เราฝังเข็มกันไว้เลยค่ะ แห้งค่ะ แห้งสนิทเลย ไม่มีการลามแล้วนะคะ จากต้นนี้นะคะที่ว่าเป็นหนักๆ เจ้าของสวนมีความกังวลใจมากเลยแต่ว่า วันนี้ทุกอย่างดูโอเคมากแล้วค่ะ ก็เหลือจะต้องฟื้นฟูแล้วก็บำรุงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นกันอีกทีนึงนะคะ ต้นนึงที่เราฝังเข็มไว้ มองเห็นไกลๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเริ่มมีการแตกยอดอ่อนแล้วนะคะ ฝังผ่าลูกอีกเหมือนกันนะคะ นี่นะคะต้นที่บอกว่าเริ่มมีการแตกใบอ่อนแล้วนะคะ นี่ค่ะก็เป็นหลักฐานอีกต้นหนึ่งที่สำคัญนะคะว่าจากต้นที่ป่วยหนักแต่เราก็สามารถฝังเข็มผ่าลูกได้ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงกับลูกจริงๆนะคะ แล้วมาดูที่รอยแผลกันนะคะ แห้งดีมากเลยค่ะ ไม่ลุกลามแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์จริงๆนะคะ ต้นนี้มีกี่เข็มเนี่ย ต้นนี้มีประมาณสิบเข็มนะคะที่ฝังไป ฝังต้นก็ไม่ตาย ยังได้มีลูกขายด้วยนะคะ จากการที่เราได้ลงแปลงทดลอง ต้นทุเรียนที่ป่วยจริง แล้วก็มีการฝังเข็ม แล้วก็วันนี้เรามาสรุปผลนะคะ ทำให้เราดูได้เลยว่า Clearphos เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้จริงๆ ต้นไม้เนี่ยบางแปลงนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนเกษตรกรเนี่ยมีความกังวลใจไม่กล้าที่จะฝังเข็ม ลองทาแผลดูก่อนได้ แต่ถ้ามันลุกลามแล้ว การทาแผลไม่ตอบโจทย์ Clearphos เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะคือคือสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาว่ามันตอบโจทย์จริงๆ เพราะว่าต้นไม้หลังจากที่เราเข้ามาช่วยช่วยดูแลได้ทันเนี่ยไม่ตาย ลดการสูญเสียนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเรารู้สึกกลัวแต่ถ้าลองเปิดใจลองนะคะ เราอาจจะไม่ได้ยินเสียงเหล่านี้ก็ได้ค่ะ ลองเปิดใจดูนะคะ ลบความกลัวเดิมๆว่ายาฝังเข็มไม่สามารถฝังผ่าลูกผ่าดอกได้ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ นวัตกรรมทางด้านการเกษตรอะไปไกลมากแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์รักษาโรคในช่วงที่มีลูกได้จริงๆ ดูอย่าง Clearphos เป็นตัวอย่างเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามทุเรียนยิ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ